สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เดินทางไปยังเพชรบูรณ์ นะครับ ไป ทอดผ้าป่านะครับ ที่บ้านของแมงกะพรุนนะครับ ตอนนี้เราก็จอดเติมน้ำมัน ครับ เติมน้ำมันซื้อ ขนมนมเนยอาหาร นะครับ ที่จะเดินทางต่อ วันนี้ก็รอลุงก็ขึ้นรถแล้ว นะครับ ครับผม
มามาน้ำกันจังคนนี่
สอง
เออจอดไป
โอเคครับ นะครับเพราะว่า ขบวนเดินทางก็เริ่มแล้วนะครับลุงก็ นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา กันแป๊บหนึ่ง นะครับ รถผมมาสองคนนะลุงพันธ์น่าจะมาสาม นะครับรถลุงพันธ์ก็ขับรถให้ลุงมามาสามคัน รถลุงไม่ไม่ทราบว่ามากี่คันเอ้ยมากี่คนนะ ไม่ ยังไม่ได้เจอเมื่อเช้ายังไม่เจอกัน นี่ก็วิ่งไล่กันไป ก็ถึง ทางโน้นอาจจะค่ำหน่อย ก็ประมาณ สี่ทุ่ม โดยประมาณ นะครับถึงประมาณสี่ทุ่ม ก็จะขับไปเรื่อยๆ วันทุกคนก็เห็นข่าวเนาะข่าวเยอะนะเมื่อวาน เรื่องนู้นเรื่องนี้โอ้หลายเรื่องนะครับ ทุกประเด็นอะนะลุงกำลัง ทำเขาเรียกว่า แก้ไขนะครับแล้วก็ แจ้ง นะครับ จริงๆมันไม่มีหรอกครับที่ ผมเชื่อในในพื้นที่ทุกพื้นที่นะ นะครับไม่เชื่อว่าใครจะ ทำอะไรที่มัน ถูกต้องหรือเป๊ะหมดทุกอย่างไม่มี นะครับ ถ้ายิ่งเป็นคนใน เอ่อ เขาเรียกว่าทางพื้นที่อย่างนี้ด้วยนะครับบางคนเขาก็ไม่รู้ ว่าอะไรยังไงหรอกครับ นะครับ แต่ถ้าว่าจะให้มันทำถูกต้องทุกอย่างเลยนะ มันก็ต้องต้องได้รับแรงกระทบกระเทือนทั้งหมดอะนะครับ ทั้งหมด ทีนี้ก็ต้องถามเหตุผลแล้วครับว่าใครเป็นคนที่ที่เริ่ม นะครับใครเป็นคนเริ่ม ประเด็นเริ่มชนวนตัวนี้ขึ้นมา ลุงป้าแกก็พยายามทำทุกอย่างนะให้มันถูกต้อง นะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างแกก็ไม่รู้ นะครับ มันสำคัญที่คนแจ้งหรือคนร้องเรียนต่างๆนานา แจ้งประเด็นนู้นประเด็นนี้ สารพัดสารเพ ครับ ไม่ได้ทำเพื่ออะไรหรอกครับทำเพื่อเอาชนะ แต่การกระทำของเขาเขาจะรู้ไหมครับว่าผลกระทบอ่ะมันไม่ได้เกิดจากลุงผลกระทบในหลายๆจุดมันไม่ได้เกิดจากลุง มันเจอจาก บุคคลกลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองหรือคนเอ่อหรือบุคคลบางบุคคลนะครับที่ทำให้มันเกิดประเด็นเปิดปัญหา ตลอดมานะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวตอนนั้นเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ เดินทางนะก็อนุโมทนาเอานะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ ได้นะร่วมบุญผ้าป่า นะครับที่เขาค้อเพชรบูรณ์ นะครับ อันนี้ลุงก็ทีมยูทูบเบอร์นะครับก็ เดินทางอยู่นะครับ ไปถึงก็ค่ำๆพักผ่อนกันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทอดกฐินนะครับ เดี๋ยวไป ถึงไหนนะครับทำอะไร ท่องเที่ยวแวะจุดไหนเดี๋ยวก็ เอฟ ซี ก็ติดตามในคลิปนะครับช่วงนี้ก็ วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นดำ นะครับขออนุญาตใส่แว่นดำพอดี เอ่อเจ็บตานิดหน่อย นะครับก็เลยขออนุญาตใส่แว่นดำปกติจะไม่ใส่ถ้าไม่จะปกติจะไม่ค่อยใส่แว่นดำนะฮะพอดีวันนี้เจ็บตาหน่อยก็เลยใส่แว่นดำหน่อย นะครับ ไงก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ